ต่อคลิปสองนะจ๊ะนะไปดูน้องค่อยทำอะไร เมื่อกี้แบตหมดไปหนึ่งเครื่องฮะรอบสอง
มองไหนดิการติดมาเลย
เอ๊ะทำยังอ้อยแอลพี่นัทให้อะไร เจ้าใส่ได้บ่เนี่ย
อืม
นี่
ได้มูลพี่แบ่งมูลพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่นอนเนาะ
แบงมูน
แบ่งมูลแล้ว
เออ เจ้าจะใส่อหย่างเจ้าก็ใส่โลด
อ่า ใส่นอนแต่ไม่นอน
ใส่ ใส่นอนแต่ไม่นอนแต่ใส่เที่ยวได้
ขอบคุณครั บ
ได้มูลแล้ว
ไม่ใส่นอนนี่แหละ จะได้ไม่ดีจะได้สกิดทั้งคืนไง
เออ เว้ยนะเฮ้ยนะไอแอ
เอาเพื่อเพื่อผัวสกิดเนาะ
ล ฮะกลัวมันจะไม่สะกิด มันจะเอาอย่างอื่นสะกิดเฮ้ยไอแอลเอ้ยไอแอลเอ้ยพูดหน่อยสิไอแอลเอ้ย
พอแล้วพี่
มามามา
โอ้ย
มาทุกคนก็
ขอบคุณค่ะ คุณพัฒนีนะคะ
มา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 
มามามาตามตามตาม
อ่ะฝากด้วยเนาะ
ตามตาม
น้ำลายแตกเลยเนี่ย
ฝากด้วย
อ๋อเหลือปากด้วยโอ้ย
ฝากด้วยจะตามแบบมีลีลาด้วย
อืม
อ่า
มา ตามตาม
เราจะมาคน
ถอยหลังไปหนึ่ง
นะคะ
ไป
พริกนะคะ
ห้าสี่สาม action
action เอา
มา action ด้วย
โอ้ย มี action ด้วยเอา
หนึ่งตัว
เอา
ระวัง
เตรียมตัวระวัง
นั่งดีด้วยหน่อยทำเป็ด
โอ้ย บักขับเป็ดเอ้ย ระวังด้วย โอ
ไม่เป็นไรหรอ้กนี่หน่อยเอง
ย โอ้ย
บักพริกใส่อ่า เพราะว่าหลายแล้วบักพริก
อืม
เอ่อเกรงใจเอ้ยด้วยเด้อ
ใส่พริกนะครับ
ครับ
ปั๊บ
ครับ
สี่เม็ดขอบคุณค่ะ
โอ้ บ่ได้บ่ได้พริกบ่ได้เพราะว่าหลายแล้ว
อืม
ใส่พริกนะครับ
ค่ะนะคะ คุณน้ำฝนคุณเลยทอง
อ่ะ
อีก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 
สวัสดีค่ะ คุณพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะโอ้พี่นัทกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
โอ้ย
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
ค่อยจะรอดบ่เออ
ทำไมต้องทำหน้าตาแบบนั้นเลย
เอาน้ำลายเหี่ยๆด้วย โอ้ผงนัวอย่าใส่ไหลโอ้ตายแล้วปะโถยหัว
หมอนิดเดียวนึงนิดเดียว
ใส่มากใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อย
ปาด
อ่า
นิดเดียวนึง
โอ้อาทำหน้าด้วยหน้าหน้าหน้ายั่วยั่วหน้ายั่วยั่วบอหน้ายั่วยั่ว
มา
เฮ้ยหลานหลานทำหน้าฟินฟินหน่อยดิหน้าฟิน ฟินอีก จิกจิกหมอนเร็ว
หึนี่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 ดูดิ
นี่นี่เอาโอ้ยท่าเนาะพวกคุณเอ้ยเอา
มามามา
เฮ้
โอ้
ย ตามไม่ทัน
ย ผักเนาะผักเนาะ
เฮ้ย ตามไม่ทันป๊าดมันกินหวานเราอยู่ด้วยกันได้
ไม่ มันส้มไง
โอ้มันส้ม โอ้ย
มะม่วงนี่ส้มเหรอ่ะ
ส้มหลาย
อ๋อ
โอ้ย ถูกใจค่อย สุดยอดชอบมาก
รอใส่บะไรหลังตาไม่ใช่แต่มันมอมสม
อืมใส่อะไรบ่
ท่านท่านมาใส่มันกับผสม
บ่แซ่บโอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อุ้ย
เอาเสร็จแล้ว
เฮ้ยว้า
เช็ดเขียว
แกเคียว โอ้ยลีลาพ่อคุณเอ้ย
โอ้ย
เอาหมดขวดเลยปะ
ระวังตาเด้อ
เออหมดขวดเลยปะ
ไม่ได้
อื้อหือ
ไม่ได้
ขอบคุณค่ะคุณสุภัตตาสวัสดีค่ะนะคะเนี่ย
อืม อืมหืมอืม
อือหือ
หาเสียงนะ
หืม เสียง เอาให้มันละลายเด้อ
เอองอค่ะเขาสแลนเนี่ยคือ
อะไรอ่ะเนี่ย ฮะ
น้ำปลาน้ำปลา
โอ้ย
เอ้า
อ่ะลีลาเอา โอ้ย โอ้ย ตามบ่ทัน ช้าๆหน่อยสิถือกล้องสองอันเนี่ย
ลามา
โอ้ยเอาเอา
เว้ย
เป็นไง
ว้า
อร่อย
ว อร่อย ขอบคุณค่ะ
จวด
คุณอลินค่ะคุณพัฒนันขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยแอวกุ้งแห้งข้างนอก
ค่ะ อยู่ตรงไหน
ข้างนอก ตรงไหนไม่รู้สักที่
นอกนี้เหรอ
อืม
เหนียวมาก
สวยไหมเอามายัง
มีไหม
นี่ใส่กุ้งแห้งแล้วก็นัว
ให้มาเบียร์เดินเลย
ฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึดฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึดฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึดเนี่ยฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึด
หนูว่า เอากุ้งแห้งลอยลอยหน้าดีกว่า
แม่น
อืม
แม่นปะล่ะ
เนียนมันต้องตามใส่กันเนาะมันมาเสียบข้าวเย็นเหรอนะคะ
เป็นไง
ไม่ใช่นะคะ
อ่ะ
อันนี้คืออาหารว่างนะคะ
อ่ะดูหน่อยดิ
อ่ะป้อนอ่ะป้อนเอามาอ่ะชิมชิมชิมอ่ะชิม
โอ้ย
อ่ะชิมชิมชิม
เอาแม่นปะล่ะ
อือหือนะคะ
ชิมมาเนี่ย
มา
เอาชิมกันเลยชิมกันเลย
เพิ่มอะไรน้ำปลาไหมอืม
ส่งมันมา
พอได้อยู่นะ
เปรี้ยวไหมใช่ค่ะ
อร่อยยัง
อร่อย
อร่อยไหมไอ้ยชิมป่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
หมดชิมป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเราซดทีเดียว
อืม
ชิมยังนะ
ใช่ใช่ใช่
ขอแค่อย่าเปรี้ยว
บ่เปรี้ยวบ่เปรี้ยวบ่เปรี้ยวหลาย
อื ม
ใช่ปะ
น้ำลายเฮีย
ฟิน นะน้ำลายเหี่ย
อือหือ
ขอบคุณค่ะคุณสีขอบคุณมากค่ะนะคะ
โอ้ เอากุ้งแห้งมาโรยหน่อยเนาะ
ทุกท่านนะคะ
จวด
เจอตอนที่เราตักไงพี่
อือหืออืมอืมอืม
อืม
อื้อหือ
อืม โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ตื่นคราวนี้ไม่ง่วงแล้วตื่น
อืมพวกเราคึกคักดีค่ะนะคะ
เตรียมหมดแหละ
ตื่น
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งเจอปะเอ้ยว่าอยู่นั้น ไม่อยู่ข้างนั้นข้างนอกอ้อยแอว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตรงนี้นี่
เดี๋ยวได้
เจอยัง
นี่นี่จะได้นี่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เจอนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
โรยโรยหน้านะ
โรยหน้าโรยหน้ามันจะสวยโอ้
น้ำลายไหล FC บอก
โอ้ยน้ำลายแตก
ขอบคุณค่ะคุณมาลีนะคะ
โอ้ยจวด
คุณยศพลขอบคุณค่ะนะคะน้ำลายไหลเลยนะคะ
อืม อืม
หมดแค่
บักโคบักโตบักแตงโม
อ่าแบ่งเป็นแบ่งเป็นสองชุด
ไม่ขาด อืม
อืม
อ่า
เดี๋ยวไปกินยั่วๆ
อือหือ
เพื่อเอื้อได้อยากถ่ายคลิปนี่
อืม
นั่นแหละของไม่พอนะคะ ก็ต้องกินด้วย
ไป เดี๋ยวไปยั่วข้างบนไง
ใช่
อ่ะไปอืม
นู่นน่ะ ไปล่อ
พี่เพียรล่ะ
ไปล่อไทยอุดร นู่น ตื่นแล้วดิ
อ๋อตื่นแล้วพี่เพียรตื่นแล้วไป
นู่น ได้ยินเสียง เนี่ย
อืมแล้ว
ได้ยินเสียงตำบักม่วง ไปยั่วกันแล้ว
ยอด
ยอด
อ่ะเลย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 
ปาด
เจอเลยปะ
เลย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 
ปาด
อร่อยด้วยกัน
ปาด
ว้าว
ว้าว
ว้าวนะคะ
ว้าว สีสัน
ว้าวเสร็จแล้ว
เบียร์ดูสีสัน
ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณแม่สมบัติ
โอ้โห
สวัสดี
ซ่อม
ว้าว
ค่ะคุณพยาสวัสดี
ซ่อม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 
ชอบชอบ
ค่ะ
ซ่อมซ่อม
<coughs>
หาซ่อมก่อนซ่อมซ่อมซ่อม
ซ่อมอยู่นี่ซ่อมอยู่นี่ซ่อมอยู่นี่
เออโอเค
เดี๋ยวเลยซ่อมให้
นะซ่อม
ไปไปไปข้างบน
เราไปกินเยอะๆต้องต้องมีโต๊ะกินเนี่ย
ข้างบนเลยระเบียง
มีโต๊ะไหมอ่ะ
มีตัวไหมอ่ะ
นี่ข้างบนน่ะเย็นดีไป
แบบได้แบบโต๊ะไหม
ฮะ
เอาอันนี้ขึ้นเป็นน้ำมันนี่เอ้ยไม่ยกเอาโอเคทุกคนอ่ะไปกิน
โอเคไป ส้มตำยั่วๆกันเอ้ยมะม่วงเดี๋ยวปะ
มะม่วงแล้วกันนะครับปลาปลาทุกคนปลานี่ตอนนี้กำลัง
อ่ะ
จัดผับสามสลึงนะไม่ไปเอาเอาเอาขาโต๊ะก่อน
ถือ เอามันยังไม่ มันยังไม่ยั่ว เดี๋ยวหยุดก่อน <laughs> มันยังไม่ยั่วว้ายนี่ไงกระเป๋าหนูเจอแล้วกอบ
ให้มันเอียงจังสิไหม?